วันนี้คุณชายจะทำ
จะทำ
อะไรคะ
อกไก่หมักซีอิ๊ว หมักรสดี ไก่หมักรสดี
ไก่หมักรสดี ใส่ผงอันนั้นด้วยปะ
ผงนะ
ผงนั้นอะ
เขาเรียกว่าอะไร
โกโก้กรอบนั่นไง
โกโก้กรอบนั่นมันเอาไปทอด
โกกิ
อันนี้หนูทอดแบบย่าง อันนั้นทอดแบบทอดกรอบ
อันนี้ทอดแบบย่าง
อันหนูไม่ได้ชุบแป้ง
อ๋อ
อันนั้นมันต้องชุบแป้งเพราะแป้งนั้นหนูไม่มี จำไม่ได้แล้วพ่อเอาแป้งไว้ไหน
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทุกคนว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ คุณชายอยากทำนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ อยากทำกับข้าวงงมาก <laughs> นี่เลย เทคนิคการสับไก่ เขียงใหญ่ก็มีนะ แต่ไม่เอามา
ฝึกความพอประมาณ
เรียกฝึกความพอประมาณ <laughs> เขาเรียกฝึกความพอดีเปล่า
ใช่ฝึกความพอดี พอดีกับพอประมาณอันเดียวกัน ต่อไป
สูตรนี้คือกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ไอ้กินไม่ได้ก็เก็บไว้กิน
<laughs> อ๋อ สรุปคือกินได้ว่างั้น เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะคะทุกคน
ไก่
นี่นะคะกำลังหมักรสดีค่ะ
เซียนนะผม
เซียนครับผม <laughs> นำเสนอ ตั้งใจนำเสนอแม่มากเลยค่ะทุกคน
เป็นสูตรดึกดำบรรพ์ของพ่อ
เป็นสูตร
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใส่ได้
ซีอิ๊วขาว
ใส่ไปเลย ซีอิ๊วหวานปะ เหยาะเข้าไป
อันนี้มันเป็นไส้ซีอิ๊วหวาน อันนี้แหละ โอ้โหเยอะเกิน
ขยำไป ขยำไป ซีอิ๊วนี้จะทำให้มันน้ำมันแดง
แบบชอบ ประมง ถึงล้นอีก ต่อไป คลุกเคล้าเข้ากันแล้วต่อไป หยด
มัน
นิดนึง
นิดนึงก็นิดนึงจริงๆ จกจกจกสามหยด จกจกจกสิ พอเดี๋ยวมันเค็ม เพราะมันมีรสดีอยู่แล้ว
หอม
นี่นะคะทุกคน นี่สภาพ ได้แบบนี้เลย ให้มันเข้าเนื้อก่อนไหม แล้วค่อยไปทอด
ทอดไร้น้ำมัน
ทอดไร้น้ำมัน ใส่เลยลูก หยิบใส่ลองชิ้นหนึ่งดู ร้อนยัง
เริ่มร้อนแล้วไอเริ่มขึ้นแล้ว
เอาวางเลย วางเหมือนเราย่างน้ำ เหมือนเรากินหมูกระทะนะ ไม่ต้องไปนั่นหรอกวาง ใส่น้ำมันหน่อยๆไหมล่ะ ใส่น้ำมันหน่อยๆไหม
เขาไม่ใส่น้ำมัน
อ๋อไม่ใส่น้ำมัน วางเลย
ใส่มาแล้ว
ใส่เลยให้มันเต็มพื้นที่นั่นแหละ
ใส่ห่างๆกัน ไม่งั้นไม่สุก
ใส่เลยลูกใส่เลย
หอม
จะได้ขับทีเดียว ใส่เลย
หมูกระทะเลยอะ
ยังพื้นที่ ใช่ เป็นหมูกระทะดีๆนั่นแหละ
แต่นี่เป็นไก่
ไก่กระทะร้อน
ย่างถ่าน
เดี๋ยวเรามารอดูนะคะ ทุกคนว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ สูตรออกัส จับใส่มาเลยลูก จะได้ไปล้างมือ จะได้มานั่งพลิก
นี่ หอม มาชิมกันเลยนะครับ
จะคาเตาเลยเหรอ
อร่อย
อร่อยเหรอไหน
น่าชิมดู กลมกล่อมมาก
<laughs> อุ๊ยอร่อย อร่อยด้วยลูก
นี่ครับ นี่ผมก็จะมากินกันดูนะ เป็นสปาเกตตี้ ไก่อก หมักครับ หมักรสดีนะ ไปชิมกันนะครับ
ฝีมือตัวเองล้วนๆ <laughs> สุดยอด พลิกแพลงเก่ง <laughs> เชฟกระทะ
เชฟกระทะไฟฟ้า
เชฟกระทะไฟฟ้า
ทำอะไรกินเองได้แล้วนะครับ
ทำให้แม่กินได้ด้วย นี่หมูเมื่อกี้ กินกับสปาเกตตี้อกไก่
ใครอยากลองทำก็ทำได้นะครับ
ลองไปทำกันดูเนาะ
สูตรนี้อร่อยนะครับ
สปาเกตตี้ก็ลวกไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ลวกไว้ก่อนแล้วก็ให้พักให้มันหายร้อน
ให้มันเย็น
จะ
ตี้เหนียวนุ่มไหม
นุ่ม สปาเกตตี้ต้องต้มประมาณ10 นาทีขึ้นไป
มันก็จะเหนียวนุ่มใช่ไหม
สปาเกตตี้ถ้า มันยังเป็นสีส้มอยู่แปลว่ามันยังไม่สุก ร้อยมาเป็นสีขาว
สีขาวหรือสีเหลืองอ่อนๆ ถูกไหม
ไม่เหลืองอ่อนๆเหลืองไม่เหลืองอ่อนๆก็ยังไม่สุกต้องให้เป็นสีขาวแบบ
ใส
ขาวแบบนี้ รสชาติมันก็ได้เข้ากัน
สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ อกไก่ทอดไร้น้ำมัน
ไทยไทยบวกอิตาลีนะครับ
ไทยบอกอิตาลี อิตาเลียน
อิตาเลียน spicy
ใครอยากลองไปทำดูนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ
นะครับนี่
ออก
ง่ายๆมีทุกบ้านไก่อกไก่อะมีทุกบ้าน
ออกัสนำเสนอ
ให้ทำเลยนะครับอร่อยกลมกล่อม
อร่อยกลมกล่อม
ไอ
มะเขือ
สูตรสำคัญก็จะเป็น อกไก่
อกไก่เราต้องทำอะไรก่อน
แล้วก็อกไก่ต้องไปสับ
ไปสับให้มันนิ่มๆใช่ไหมให้สับ
ใช่ แล้วก็เอาไปหมักรสดี
อ่า
ซีอิ๊วหวาน
อ่า
ซีอิ๊วหวานแล้วก็ไอ
ซอสแม็กกี้
ซอสมักกี้
แต่ถ้ามี
สามอย่างนี้สำคัญคืออะไร
หอยนางรม
อ๋อหอยนางรม
ของ เราอ่ะซอสหอยนางรมไง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมไปลองทำ
กันดู